ตอนนี้ตลาดผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท และมีแนวโน้มเติบโตอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะตลาดครีมอาบน้ำสำหรับเด็กค่ะ ที่ตอนนี้นะคะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท และคาดว่าตลาดครีมอาบน้ำเด็กนะคะ จะยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในปีนี้ ส่วนตลาดซักผ้าและปรับผ้านุ่มเด็กก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีมูลค่าตลาดรวมมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ที่เติบโตขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้อัตราการเกิดของเด็กจะลดลง แต่จากตัวเลขที่ฟุตได้พูดไปนะคะ ได้สะท้อนให้เห็นว่าเรายังคงมีพื้นที่และโอกาสชิงส่วนแบ่งตลาดหมื่นล้านบาทได้ จากพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่ที่เลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน และมีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ เพราะความปลอดภัยของลูกน้อยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง และแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์ Dnee หนึ่งในแบรนด์ของบริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชน ซึ่งบริษัทนี้นะคะโลดแล่นอยู่ในสนามนี้มายาวนานเกือบ สามสิบ ปี เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน วันนี้ฟุตลา What the Wealth จะเล่าให้ฟังค่ะ ฟุตจะพาทุกคนย้อนกลับไปในปี สองห้าสี่ศูนย์ ค่ะ หลังจากที่ นีโอ นะคะ ได้ผลิตแล้วก็จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคออกมามากมายหลายแบรนด์ พวกเขานะคะก็มองเห็นโอกาสการเติบโตในกลุ่มตลาดแม่และเด็กค่ะ จึงตัดสินใจนะคะออกผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กออกมา ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Dnee โดยมีจุดเริ่มต้นที่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กเป็นผลิตภัณฑ์แรก และจากการตัดสินใจตีตลาดผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะทำให้ Dnee เนี่ยสามารถชิงส่วนแบ่งทางการตลาดได้เป็นอันดับที่สอง ภายในระยะเวลาเพียง หนึ่ง ปี และจากความสำเร็จนี้นะคะทำให้ Dnee แตกลายสินค้าออกมาอีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม ผลิตภัณฑ์อาบน้ำและสระผม โลชั่น ออยล์และแป้ง ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม ไปจนถึงสำลีและทิชชู่เปียก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มเด็กที่ถือว่าเป็นสินค้าเรือธงของแบรนด์ค่ะ ที่ทำให้วันนี้นะคะ Dnee เนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกันถึง แปด ปีซ้อน แต่ไม่หยุดเพียงเท่านั้นค่ะ เพราะตอนต้นที่ฟุตได้เล่าไป จากเทรนด์ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยน และมีสารสกัดส่วนผสมจากธรรมชาติ เพราะความปลอดภัยของลูกน้อยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งทำให้ Dnee นะคะ พัฒนาและก็วิจัยสินค้ากลุ่มออร์แกนิกออกมาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวอาบและสระผมออร์แกนิก ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Dnee ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนังและเส้นผมยาวนานถึง แปด ชั่วโมง พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มแบบใหม่นะคะ ที่เป็นสูตรออร์แกนิก โดยมีรางวัลมาการันตีด้วยการคว้า เจ็ด รางวัลจาก สาม เวทีใหญ่ และยังได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์ที่มีสินค้าน่าใช้ประจำปี สองพั พันยี่สิบสี่ นอกจากนี้นะคะยังครองแชมป์แบรนด์ในกลุ่มออร์แกนิกที่คุณพ่อคุณแม่มั่นใจในคุณภาพ ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งต่อเนื่อง แปด ปีซ้อนในกลุ่ม Baby Household และรางวัลการันตีมากมาย ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เทรนด์สำหรับเด็กแบบนี้นะคะทำให้ฟุตอยากรู้เลยว่า เอ้า แล้ว Dnee เนี่ยเขามีเป้าหมายเติบโตต่อไปในทิศทางไหน ซึ่งคุณสิริสุภาอาจสัญจรประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด บริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชน เคยเปิดเผยไว้ค่ะว่า Dnee จะเปิดเกมรุกทุ่มงบการตลาด สองร้อย ล้านบาท เพื่อชิงส่วนแบ่งตลาดหมื่นล้านของผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก โดยมีเป้าหมายดันยอดขายแตะ สี่พัน ล้านบาทให้ได้จากการพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์กับตลาดและผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง โดยคุณภาพและราคาที่จับต้องได้ และการโฟกัสไปที่กลุ่มครอบครัว Gen Y ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของแบรนด์ สำหรับการเปิดเกมรุกครั้งใหม่ด้วยกลยุทธ์การตลาดของ Dnee ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงมุ่งมั่นดูแลคุณภาพชีวิตประจำวันของทุกคน ให้ได้รับความสะดวกสบายและมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อช่วยยกระดับความสุขของผู้บริโภคให้ทุกวันดียิ่งขึ้น และสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน โดยยังคงชูกลยุทธ์ Presenter Marketing หรือการใช้ พรีเซนเตอร์มาเป็นตัวแทนของแบรนด์นะคะ ในการสื่อสารและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญนะคะ ที่จะทำให้แบรนด์เนี่ยมียอดขายแตะ สี่พัน ล้านบาทได้ตามเป้าหมาย ภายใต้เหตุผลที่ว่าแม้อัตราการเกิดของประชากรจะลดน้อยลง แต่ตลาดผลิตภัณฑ์เด็กกลับเติบโตสวนทาง เนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคของไทยในปัจจุบันนะคะ หันมาให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กมากขึ้น นอกจากจะมองหาผลิตภัณฑ์เด็กที่มีคุณภาพแล้ว ยังคงให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน ปลอดภัยใช้แล้วไม่แพ้ไม่เกิดการระคายเคืองมาเป็นอันดับหนึ่ง Dnee จึงใส่ใจไปถึงส่วนผสมที่เลือกใช้และการันตีความปลอดภัย ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากสถาบันชั้นนำต่างๆ ขณะเดียวกันนะคะ ผู้บริโภคก็ยังคงมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่ครอบคลุม จึงทำให้สมรภูมิการแข่งขันในตลาดผลิตภัณฑ์เด็กที่มีทั้งหน้าเก่าและแบรนด์ใหม่ๆ พยายามเข้ามาเจาะตลาด ทำให้การแข่งขันในปัจจุบันนี้นะคะ ดุเดือดมากกว่าในอดีต และวันนี้นะคะ Dnee กำลังก้าวเข้าสู่กลุ่ม Silver Age ค่ะ ด้วยการนำนวัตกรรมกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ของผู้สูงวัย ภายใต้แบรนด์ Dnee Deluxe มารองรับสังคมผู้สูงวัยที่มีแนวโน้มจะโตขึ้นในประเทศไทย โดยตั้งเป้าหมายตัวเลขนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านในอีก สี่ ปีข้างหน้า นอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่ม Pet Parent ที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบ Pet Friendly สำหรับผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในที่อยู่อาศัย โดยเขานะคะได้เตรียมแผนงานและก็สินค้าเพื่อเจาะตลาดกลุ่มนี้อย่างจริงจังในปี หกแปด ค่ะ เพราะว่าเขานะคะเล็งเห็นโอกาสการเติบโตในกลุ่มตลาดใหม่ๆ ซึ่ง นีโอ นะคะถือว่าเป็นบริษัทผู้บุกเบิกที่ตัดสินใจเจาะตลาดกลุ่มนี้อย่างจริงจัง จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ Neo เกิดขึ้นในปี สองห้าสามสอง ภายใต้ชื่อเดิมก็คือบริษัท Bio Consumer จำกัด เขายังคงยึดมั่นในการผลิตและก็จำหน่ายสินค้าอุปโภคที่มีคุณภาพมาโดยตลอด มาจนถึงวันนี้ค่ะ ภายใต้บริษัท Neo Corporate จำกัดมหาชน จะเห็นได้เลยว่าเขานะคะยังไม่หยุดที่จะพัฒนาและวิจัยนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์คนทุกกลุ่มค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็กอย่าง Dnee กลุ่ม Gen Y กลุ่มผู้หญิง กลุ่ม First Jobber และปัจจุบันค่ะกำลังจะก้าวเข้าสู่กลุ่ม Silver Age และ Pet Parent ทำให้ผลประกอบการปี หกเจ็ด นะคะ Neo สร้างสถิติใหม่ด้วยยอดขาย หนึ่งหมื่นหกสิบสอง ล้านบาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดขายภายในประเทศค่ะ ที่เติบโตถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา และยังสร้างผลกำไรส่วนของบริษัทได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งพันแปด ล้านบาท เติบโต ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นับเป็นการทำอัตรากำไรระดับเลข สอง หลักครั้งแรกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ซึ่งสะท้อนความสำเร็จจาก Segment Creator และ Innovation Led Premiumization ที่เน้นตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าพรีเมียมที่เติบโตนะคะ จนทำให้บอร์ดเนี่ยสามารถจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนได้อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์และขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด ที่ผ่านมา โดย Neo นะคะตั้งเป้าอัตราการเติบโตของยอดขายต่อปีแบบทบต้นเฉลี่ย ห้า ปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึง เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ด้วยตัวเลข สอง หลักหรือ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญนะคะ นั่นก็คือการขยายพอร์ตผลิตภัณฑ์ไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ และตลาดที่มีศักยภาพอย่าง Segment Creator ควบคู่ไปกับการดำเนินกลยุทธ์ Innovation Led Premiumization ที่มุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย และสร้างประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายให้กับผู้บริโภค ไม่ใช่เพียงแค่กลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆ ที่ Dnee เลือกใช้เท่านั้นนะคะ แต่ว่า Dnee ยังคงมุ่งมั่นดำเนินงานตามแนวทาง อี เอส จี Corporate Goal เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่กำหนดไว้ โดยในปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาดถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังมีการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และใช้พลาสติกที่ผ่านการใช้งานแล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามการเปิดเผยของคุณสุทธิเดช ถกลศรี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชน ที่เชื่อว่าตลาด เอฟ เอ็ม ซี จี ในประเทศไทยปี หกแปด ยังมีศักยภาพ ถึงแม้ว่าจะยังคงเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและการแข่งขันที่รุนแรง เพราะเราไม่ได้เพียงแค่มุ่งตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค แต่เรามั่นใจว่าการปรับตัวที่รวดเร็ว การตัดสินใจที่คล่องตัว และ Market Insight ที่แข็งแกร่ง Neo จะยังคงเติบโตได้ในระยะยาวอย่างต่อเนื่อง และทั้งหมดที่ฟุตเล่ามานะคะ ก็เป็นเรื่องราวจุดเริ่มต้นความสำเร็จ รวมไปถึงแผนการเติบโตของ Dnee ในปีนี้และในอนาคต และสำหรับ อี พี หน้าฟุตจะมาเล่าเรื่องราวอะไรให้ทุกคนฟังกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ